สวัสดีค่ะ น้องไอตันเองนะคะ วันนี้น้องไอตันจะมาถ่ายทอดเรื่องราวเชิงวิทยาศาสตร์ให้กับเพื่อนๆฟังกันค่ะ ซึ่งไอตันได้ไปค้นพบมาจากใน YouTube และอ่านเพิ่มเติมมาจากในหนังสือ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปลาฉลามเมกะโลดอน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เมกะโลดอนมีชื่อในภาษากรีกว่า ฟันใหญ่หรือเรียกสั้นๆว่าเมก เป็นปลาฉลามขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าคาชาโรดอนเมกะโลดอน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า รูปร่างและลักษณะรวมทั้งพฤติกรรมคล้ายคลึงกับปลาฉลามขาวในปัจจุบัน แต่ทว่าเมกะโลดอนมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่ามาก เมกะโลดอนมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคนีโอจีนหรือราวๆ 23 ล้านปีก่อน โดยแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรในแถบทวีปอเมริกาใต้ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมกะโลดอนกินอาหารโดยไม่เลือก และอาจจะกินวาฬได้ด้วย เนื่องจากมีการขุดค้นพบ กระดูกวาฬที่มีรอกฟันคล้ายรอยฟันของฉลามกัด เชื่อว่าเป็นรอยฟันของเมกะโลดอน ขนาดของเมกะโลดอนอาจมีความยาวประมาณ 20 เมตร หรือยาวกว่านั้นก็ได้ ฟันของเมกะโลดอนมีความยาวประมาณ 21 เซนติเมตร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมกะโลดอนที่ยังอ่อนจะอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลและตัวใหญ่ จะว่ายน้ำไปออกหากินตามทะเลเปิดและก้นมหาสมุทร โดยสามารถว่ายน้ำโจมตีเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเมกะโลดอนได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วราว 15 ล้านปีก่อน แต่ยังมีปลาฉลามที่มีความใกล้เคียงมากที่สุด นั่นก็คือปลาฉลามขาวนั่นเอง ความใหญ่และความน่ากลัวของเมกะโลดอนทำให้มีผู้นำไปสร้างเป็นนวนิยาย และภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง เช่น Shark Attack 3 Megalodon ในปีคศ 2002 และนวนิยายแนววิทยาศาสตร์สยองขวัญ อันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ติดตั้งกล้องน้ำลึก เพื่อบันทึกภาพการกินเหยื่อของฉลาม และพบฉลามตัวหนึ่งที่มีขนาดลำตัวใหญ่มาก โดยนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ามันคือฉลามชนิดไหน แต่อาจมีความเป็นไปได้ว่ามันคือเมกะโลดอน แต่ก็ยังมีผู้สันนิษฐานเพิ่มเติมว่า มันอาจจะเป็นปลาฉลามสลิปเปอร์แปซิฟิกหรือเปล่า โดยฉลามชนิดนี้ โตเต็มที่ยาวได้ถึง 7 เมตรเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอตันได้มาถ่ายทอดในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้า เอตันไปอ่านเรื่องอะไรดีๆแบบนี้อีก เอตันจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ